ชุมชนบ้านหนองสองห้อง ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของหมู่ที่ 9 ตำบล Krabyai อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 94 หลังคาเรือน และประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม
เทศบาลตำบล Krabyai ได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการขยะมูลฝอย โดยได้มีกำหนดวิสัยทัศน์และนโยบายชัดเจนในการส่งเสริม ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง ดังจะเห็นได้ว่ามีการบรรจุนโยบายและแผนงานการส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางที่บรรจุไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่น และเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีทุกปี และมีการแต่งตั้งคณะทำงานด้านบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนตำบล Krabyai รวมทั้งเป็นพี่เลี้ยงให้กับชุมชนบ้านหนองสองห้อง และมีการสนับสนุนในด้านต่างๆ ได้แก่องค์ความรู้ เช่น การอบรมให้ความรู้การคัดแยกขยะ การพาแกนนำไปศึกษาดูงานชุมชนที่ประสบความสำเร็จ มีการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ สื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ และบุคลากร รวมถึงให้คำแนะนำการจัดเก็บข้อมูลและมอบหมายบุคลากรร่วมติดตามประเมินผล
อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากบริษัท SCGP มีส่วนร่วมกับชุมชนบ้านหนองสองห้อง โดยได้จัดส่งเจ้าหน้าที่มาเป็นพี่เลี้ยงให้การสนับสนุนในด้านวัสดุอุปกรณ์ มาเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่คนในชุมชนเกี่ยวกับการจัดการขยะทั้ง 4 ประเภทอย่างต่อเนื่อง ได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์จากวัดเขาสะพายแล้ง อีกทั้งยังสอดแทรกแนวทางในการจัดการขยะในการเทศนาในงานบุญ การมีส่วนร่วมของคนในชุมชน คณะทำงานชุมชนบ้านหนองสองห้อง ได้มีการเชิญชวนสมาชิกในชุมชนเข้าร่วมโครงการชุมชนปลอดขยะ ประชาชนในชุมชนมีข้อตกลงร่วมกัน ดังข้อตกลงดังนี้ นอกจากนี้แล้วชุมชนบ้านหนองสองห้องมีแกนนำกลุ่มจิตอาสา 3 กลุ่ม โดยแบ่งเป็น 3 รุ่น 3 วัย เพื่อสืบทอดและส่งต่อรุ่นต่อรุ่นในการดำเนินงานชุมชนปลอดขยะให้เกิดขึ้น ขยะอินทรีย์ โดยบริบทของชุมชนบ้านหนองสองห้องคือ ชุมชนในชนบท ประชากรในชุมชนทำอาชีพเกษตรเป็นส่วนมาก และขยะที่พบมากคือ ขยะอินทรีย์ เช่น ฟางข้าว ใบอ้อย ใบไม้ มูลสัตว์ เศษอาหาร เป็นต้น ชุมชนบ้านหนองสองห้อง เราได้มีการบริหารจัดการเกี่ยวกับขยะอินทรีย์ดังนี้ 1. ชุมชนของเรามีการอัดฟาง อัดใบอ้อย เพื่อนำมาคลุมดินในการปลูกพืชแทนการเผาไหม้ 2. ทุกบ้านของหมู่บ้านเรามีถังรักโลกที่ไว้เทเศษอาหาร เพื่อไม่ให้ส่งกลิ่นเหม็น และยังเป็นปุ๋ยให้กับพืชได้อีกด้วย 3. ชุมชนของเรามีบ่อก๊าซรักโลก เพื่อใช้แทนถังแก๊สด้วย เพื่อช่วยลดก๊าซเรือนกระจกจากมูลสัตว์และลดกลิ่นเหม็นได้ดีเป็นอย่างยิ่ง 4. คืนดินดีฟาร์ม ฟาร์มไส้เดือนที่รับซื้อมูลวัวในชุมชนและเศษอาหารจากถังรักโลก เป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของชุมชน 5. ชุมชนของเรามีการล้อมคอก เพื่อใส่ใบไม้ เศษไม้ เศษวัสดุต่างๆ ที่เรากวาดกันอยู่ทุกๆเช้า เพื่อใส่ขยะอินทรีย์ เพื่อที่จะนำมาทำปุ๋ยอินทรีย์ของชุมชน แล้วเรายังมีนวัตกรรม คือเครื่องผลิตปุ๋ย NHH หยุดขยะเสียเคลียร์ให้เป็นปุ๋ย เครื่องผลิตปุ๋ย NHH เป็นรูปแบบนวัตกรรมการจัดการขยะอินทรีย์ โดยคณะกรรมการชุมชน กลุ่มจิตอาสาแก๊ง 3R พี่เลี้ยงจากเทศบาลตำบล Krabyai และบริษัท SCGP จึงได้มีการประชุมปรึกษาหารือร่วมกัน ได้คิดค้นเครื่องผลิตปุ๋ย NHH หยุดขยะเสียเคลียร์ให้เป็นปุ๋ย ขยะอนินทรีย์ ชุมชนบ้านหนองสองห้องของเรา มีการจัดการโดยใช้หลัก 3R R แรกคือ reduce ร้านถุงทำดีของหมู่บ้านเราจะใช้หลักการเดียวกันทั้งสองร้าน เช่น การซื้อน้ำอัดลมใส่น้ำแข็ง จะมีกระติกน้ำให้ยืมสำหรับคนในชุมชน และจะมีการแจกถุงผ้าให้กับคนที่ไปใช้บริการในครั้งแรก จะมีโปรโมชั่นคือ ซื้อครบ 30 บาทรับ 1 แต้ม ครบ 10 แต้มรับไข่ 1 ฟอง เพื่อเป็นการลดการใช้ถุงพลาสติกอย่างยั่งยืน R ที่ 2 คือ reuse ได้มีการนำวัสดุเหลือใช้มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น การนำขวดพลาสติก แก้วน้ำ ตะกร้า ยางรถยนต์ มาเพาะชำกล้าไม้ ท่อน้ำ PVC ที่แตกหักไม่ได้ใช้งาน แล้วนำมาสร้างเป็นกระถาง ทำเป็นรั้วเพื่อความสวยงาม นำผ้ากางเกงที่ขาดที่ใส่ไม่ได้แล้วนำมาชุบปูน ทำเป็นของตกแต่งปลูกต้นไม้สำหรับตกแต่งบ้าน R ที่ 3 คือ recycle การคัดแยกขยะ recycle นำมาทอดผ้าป่าขยะ เพื่อนำเงินที่ได้ถวายวัด หรือนำมาใช้ในการจัดสวัสดิการแก่ผู้ยากไร้ในชุมชน เป็นวิธีการทำบุญที่สามารถทำได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องจ่ายเป็นเงิน อีกทั้งยังช่วยลดปริมาณขยะรีไซเคิลในชุมชนลงได้อีกด้วย การจัดการขยะอันตราย ชุมชนบ้านหนองสองห้อง มีจุดแยกขยะอันตราย มีการประชาสัมพันธ์ให้แก่ประชาชนนำขยะอันตรายมาทิ้งณจุดขยะอันตรายของชุมชนบ้านหนองสองห้อง โดยจะมีเทศบาลตำบล Krabyai มารับไปกำจัดเดือนละ1ครั้งทุกสิ้นเดือน ในส่วนขยะติดเชื้อ เช่น แมส ชุมชนของเรามีกิจกรรมขวดแลกแมส เรามีการสอนการพับแมสแล้วใส่ขวด ใส่เต็มขวดแล้วนำมาแลกแมส1ชิ้น เพื่อเป็นแรงจูงใจในการแยกขยะติดเชื้อ สำหรับขยะติดเชื้อนั้นเทศบาลจะมารับไปกำจัดทุกๆวันจันทร์ ผลสำเร็จของการดำเนินงาน ชุมชนปลอดขยะและความยั่งยืน การดำเนินงานชุมชนบ้านหนองสองห้องปลอดขยะพบว่า ปริมาณขยะมูลฝอยที่ส่งให้เทศบาลตำบล Krabyai ลดลงจากตอนเริ่มดำเนินโครงการมากถึง 102.81 กิโลกรัมต่อวัน หรือร้อยละ 0.37% ภายในระยะเวลา 8 เดือน ปัจจุบันชุมชนของเราไม่ได้มีการส่งขยะไปกำจัด นอกจากขยะอันตรายแล้ว ขยะต่างๆของหมู่บ้านเราก็จะกลายเป็นศูนย์ นอกจากจะทำให้ปริมาณขยะลดลง พบว่าชุมชนเกิดความสะอาด สวยงาม คนในชุมชนมีสุขภาพกายและจิตใจที่ดี เกิดจากความรักความสามัคคี สามารถเพิ่มรายได้จากการคัดแยกขยะ ลดรายจ่ายจากการลดการใช้ถุงพลาสติก เกิดการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นในการจัดการขยะเพื่อสร้างความต่อเนื่องและยั่งยืน การดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้เกิดฐานการเรียนรู้ทั้งหมด 9 ฐาน ได้แก่ ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยนี้ดีมีคุณค่าอย่าทิ้งขว้าง ฐานการเรียนรู้กระอ๋องแปลงร่าง ฐานการเรียนรู้ร้านถุงทำดี ฐานการเรียนรู้แยกได้ไม่จน ฐานการเรียนรู้หนองสองห้องหยุดเผาเอาฟางสร้างรายได้ ฐานการเรียนรู้ขยะอันตรายที่ไม่อันตราย ฐานการเรียนรู้ครัวเรือนต้นแบบลดขยะอันตราย ฐานการเรียนรู้บ่อกากรักโลก ฐานการเรียนรู้คืนดินดี การจัดการขยะมูลฝอยตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การดำเนินกิจกรรมของชุมชนบ้านหนองสองห้อง มีการพึ่งพาตนเอง โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนบ้านหนองสองห้อง ยังมีฐานการเรียนรู้ ครัวเรือนต้นแบบ ลดขยะอันตราย มีการทำน้ำหมักชีวภาพ และปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ โดยเศษอาหารการปลูกผักปลอดสารพิษโดยใช้ปุ๋ยที่หมักเอง มีการเลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ มีการปลูกผักแบบผสมผสาน เพื่อเก็บทานเอง โดยปราศจากสารเคมี แล้วยังมีการทำน้ำยาล้างจานจากมะกรูดใช้เอง และจัดจำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์ไว้ขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัว การคัดแยกขยะรีไซเคิลเพื่อนำไปขายและสร้างรายได้ รวมทั้งสามารถลดปริมาณขยะในชุมชนได้อีกด้วย เห็นไหมคะทุกๆท่านเป็นยังไงบ้าง กว่าจะมาเป็นชุมชนปลอดขยะในวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมคะ บ้านหนองสองห้องของเราเป็นชุมชนที่มีความมุ่งมั่นในการดำเนินงานสู่ชุมชนปลอดขยะเป็นอย่างมาก โดยเริ่มต้นจากกลุ่มเล็กๆ ที่ผู้นำและคณะกรรมการชุมชนเห็นประโยชน์ของการจัดการขยะมูลฝอย เริ่มจากครัวเรือนไม่กี่ครัวเรือน จนขยายครอบคลุมทุกครัวเรือนในชุมชน เริ่มจากกลุ่มวัยทำงานที่ค่อนข้างสูงอายุ จนสามารถดึงกลุ่มจิตอาสาวัยรุ่นเข้ามาร่วมคิด ร่วมทำและร่วมกิจกรรมของชุมชนได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้แรงงานหนุ่มสาว ได้แนวความคิดที่สร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ รวมกับประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของคนรุ่นเก่า ผสมผสานกันอย่างลงตัว และปลูกฝังไปยังกลุ่มเด็กและเยาวชนในชุมชน เพื่อให้มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนสืบไปในอนาคต
ชุมชนปลอดขยะบ้านหนองสองห้อง รวมใจพี่น้องกับเทศบาลสร้างผลงานดี ตำบล Krabyai อำเภอบ้านโป่งราชบุรี มี Zero Waste Community ที่เลื่องลือคือหนองสองห้อง สู้จริงหรือเปล่า เพื่อบ้านเราพร้อมสู้จริงไหม สร้างชุมชนงามตางามใจ ร่วมมือไว้ลายให้คนยกย่อง ลุงป้าน้าอา คุณตาคุณยาย พี่พี่น้องน้องๆ ลูกหลานเยาวชน ทุกทุกคนรวมใจไฟปอง พวกเราชาวหนองสองห้อง ร้อยดวงใจสู้ไปด้วยกัน ใจต้องรวมกันแต่ขยะนั้นต้องคัดแยกไว้ ช่วยกันบอกต่อใส่ใจ รักโลกให้แจ่มนานนาน ใช้แล้วใช้ซ้ำนำมาใช้ใหม่ลดการใช้งาน Reduce Reuse Recycle กันทุกทุกๆวัน SCG ร่วมใจประสาน สร้างชื่อเสียงให้ราชบุรี ชุมชนปลอดขยะบ้านหนองสองห้อง รวมใจพี่น้องกับเทศบาลสร้างผลงานดี ตำบล Krabyai อำเภอ